อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับชุดนี้เบ็ดเสร็จนะครับเฉพาะเครื่องเสียงนะไม่รวมตัวแขวนตู้นะครับเฉพาะเครื่องเสียงนี่อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็สำหรับในชุดนี้นะครับก็จะมีมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ก็จะเป็นของ Anto นะครับ Anto หนึ่งสองศูนย์สองนะครับหนึ่งเครื่องพร้อมเอฟเฟกต์ Alesis อ่ามี aux มีอะไรให้ด้วยนะครับเป็นตัวมาตรฐานเลยของตัว Anto Light นะครับรุ่นซีรีส์ Light เลยรุ่นนี้นะครับและก็มี อี คิว นะครับ อี คิว นี่ใช้เป็นของ MyNPE เนาะ อี คิว หนึ่งชั้น สิบห้า band เอ็ม อี คิว หนึ่งเครื่อง ต่อมาก็จะเป็น cross นะครับ cross แยกเสียงก็จะใช้เป็นของแบรนด์ Microtech ตัว สองสามสี่ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้เป็น cross สามทางแต่ว่าผมกดโหมดเล่นระบบสองทาง หนึ่งเครื่อง ส่วนขุมพลังที่ใช้ขับในชุดนี้ก็จะเป็นตัว Sound Standard นะครับ Sound Standard ก็คือ Sound Standard เนาะ ตัวนี้เป็น พี เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นี่แท่นบนนี่ขับเสียงกลาง แท่นล่างก็จะเป็น Sound Standard เหมือนกันนะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ ตัวนี้ขับ low นะครับ channel ละสองใบเราเล่นที่สี่โอห์มนะครับ แอมสองแท่นนะครับ ส่วนตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงก็จะเป็นตู้ขนาดสิบแปดนิ้วเนะอ่าสิบแปดนิ้วนะครับดูเผินๆนึกว่ายี่สิบเอ็ดนะครับมันเป็นตู้สิบแปดนะครับเป็นตัว Night Eagle นะครับเป็น Night Eagle สี่ใบ ถ้าใครสนใจตู้ลำโพงตัวนี้นะครับราคาหนึ่งใบก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งใบนะสิบแปดนิ้วถ้าใครสนใจเฉพาะตู้ตัว sub ส่วนเสียงกลางเป็นตัว เอส ซี Sound นะครับเป็นตัว เอส ซี Sound เป็นรุ่น เอส ซี หนึ่งหนึ่งสอง ตัวนี้ราคาหนึ่งใบก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับราคาหนึ่งใบพร้อมดัง ห้าพันห้าร้อย ถ้ายกเซตทั้งหมดนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทถ้าใครสนใจก็ ติดต่อสั่งซื้อได้หรือเข้ามาฟังเสียงได้นะครับผมก็จะตั้งไว้อยู่ในร้านตรงนี้แหละนะครับถ้าเกิดว่าเบ็ดเสร็จพร้อมตัวแขวนด้วยก็อยู่ประมาณแสนสี่นะครับแสนสี่ อ่ะนะครับพร้อมสายลำโพงสายลำโพงก็สายลำโพงสิบเมตรนะครับสี่เส้นแล้วก็ลิงก์อีกหนึ่งเมตรอีกสี่เส้นสายสัญญาณก็ เบ็ดเสร็จนะครับสายสัญญาณก็เป็นของยี่ห้อลิสนะครับให้อีกด้วยนะครับแปดเส้นอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงสำหรับชุดนี้ไปฟังเสียงกันครับผม
รับไว้เถิดเป็นของขวัญจากลูกหลาน เหล่าญาติมิตรมาร่วมงานสุขสำราญรื่นเริงใจ ประสานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอีกสักครั้งครับ สุสานกันในวันนี้ครับผมกับนักร้องหนุ่มประจำทีมงานกับผู้นำทีมงานพี่เอธนโน เอื้อสายบันเทิงน้องกิฟคิมหัน น้องบ่ายทิพย์เกสรครับ ชัด ยาวไปดองยาวไป ยาวไป วันนี้มีทุกรูปแบบทุกสไตล์ครับผมวันนี้มักผลงานเพลงไหนชื่นชอบผลงานเพลงไหนเป็นพิเศษครับผมสามารถสื่อสารกับมาได้ในพี่น้องเด้อพร้อมในกับสิจัดไทยนะครับผม
อ่ะโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้าง ได้ฟังน้ำเสียงกันไปแล้วนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ แล้วก็สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์รายชิ้นนะครับ หรือยกชุดอย่างนี้ หรือสนใจเฉพาะตู้ลำโพง สนใจเฉพาะตัวแขวนตู้ลำโพง หรือ power amp mixer ก็สามารถแยกชิ้นได้นะครับ ขายอ่าทางร้านที่โปรเราก็แยกชิ้นจำหน่ายให้ได้นะครับ โอเคครับ ใครที่เข้ามาชมแล้ว ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่างพองลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ